สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เรียมก็จะมากินขนมจีนสาวน้ำปลาร้าใส่กุ้งเด้งจ้ะ มีปลากระป๋องด้วย วันนี้ผักแบบ ผักรวมหลายอย่างเลยนี่ ขนมจีน อุ้ยร้อนๆเลย เพราะว่าทำเสร็จใหม่ๆเลยค่ะทุกคน วันนี้เหมือนแบบว่าเรียมไม่ได้ถ่ายคลิปตกหลายวันเพราะว่าไม่ค่อยสบายไง ทีนี้ก็เลยมาจัดขนมจีนเลย เอาแบบว่าไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ แสบท้อง อื้อหือ แซ่บจ้ะ กินช้อนแต่ก็ไม่รู้จะถนัดเปล่าแสบมือมือเป็นแผลทุกคน อืม ขอใช้มือดีกว่า กินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยเลย ปากคือมันจืดมาก เป็นไข้หวัด มันหยวกกล้วยมา โอ้ยประเด็นคือกินมือก็จะไม่ไหวอะเนี่ยมันร้อน ออกจากกระทะออกจากหม้อได้ก็จัดเลย สีไม่เผ็ดหน่อย หิวอ่ะ อืม กินหยวกมันชอบมีหยวกใหญ่ ไม่ไหว อิ่มก่อน กินเยอะมันแบบว่า มันเพิ่งหายป่วยอะแบบพอเรากินไปเยอะๆมันรู้สึกแบบ อร่อยช่วงแรกพอหลังๆมันชักแบบ มันแบบไม่ค่อยแซ่บแล้วอะ ปากก็คือขมมากแบบ ปากคอขมแบบ ปากก่อยอะเนาะคนที่เป็นเป็นหวัดเป็นไข้อะไรเงี้ยทุกคนเรียมก็ อิ่มแล้วนะจ๊ะถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย